AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับผม วันนี้ผมก็ได้เลิกตัดผักสลัดส่ง เพื่อนๆแล้วครับผมที่เขาจองเอาไว้ รอบนี้ก็จะมี green cos นี่คือ green cos นะครับ แล้วก็ red oak หนาวมากวันนี้ ก็รูปแบบของการ เก็บผักของผมก็คือผมจะดูต้นดูใบต่างๆที่มันสวยนะครับ ใบที่ถูกหนอนถูกอะไรกัดกินอย่างเงี้ยผมก็จะไม่หรือต้นนั้นมันถูกทำลายมากผมก็จะ ไม่เอาไปขายก็คือเอาไว้กินเอง จะคัดแต่ใบสวยๆต้นดีๆอวบๆให้ ลูกค้าทุกท่านครับผม แล้วก็จะล้างน้ำทั้งหมด3น้ำนะครับ แต่ลูกค้าก็ต้องเอา เวลาจะไปกินก็ไปล้างน้ำอีกสักรอบหนึ่งก็น่าจะดีนะครับผมแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นแช่เย็นไว้ครับในช่องเย็นปกติเนี่ยแหละครับจะเก็บไว้ได้นานถึงประมาณ15วันถึง1เดือนเลยครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยเพราะว่ามันเป็นผักสดมากๆแล้วก็เวลาแช่เย็นปุ๊บเอามาทานมันจะกรอบอร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลย พาเพื่อนๆ มาชมนะครับมาชมการตัดผักสลัดของผมในรอบนี้ คือบางคนยังสงสัยอยู่ว่าทำไมตัดผักสลัดต้องตัดแค่ตอนเช้าเดิน walk in มาตัดตอนเที่ยงตอนบ่ายเลยไม่ได้เหรอมันไม่ได้นะครับ มันจะทำให้ผักมันขมเพราะว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายหรือช่วงที่แสงแดดออกอะครับผักสลัดมันจะหลั่งสารบางอย่างที่ทำให้มันเกิดรสขมขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะตัดผักสลัดกันจริงๆอะเขาจะตัดแค่ช่วงเช้ามืด ไม่เกินบ่ายไม่เกิน9 โมงอย่างเงี้ยครับที่แสงแดดยังส่องมาไม่เยอะอย่างเงี้ยผักสลัดมันยังไม่หลั่งสารบางอย่างที่ทำให้เกิดการขมนะครับ เพราะฉะนั้น ผมถึงไม่ค่อยจะมีแบบลูกค้าแบบ walk in เดินมา สั่งเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่เขาจองกันไว้อย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ตัดแล้วก็ขี่รถไปส่งเขาที่บ้าน หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ในส่วนของการขายผักสลัดนะครับผมยังไม่ขายออนไลน์ เพราะผมไม่มั่นใจว่า จะมีลูกค้าอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเป็น ออฟไลน์อย่างเงี้ยครับผมจะมีลูกค้าอยู่ในมือแล้วก็เราจะโทรถามลูกค้าได้เลยว่ารอบนี้เอาไหม หรือลูกค้าคนนี้ไม่เอาเราก็ถามหาลูกค้าท่านอื่นๆต่ออย่างเงี้ยครับเราก็ถามไปเรื่อยๆว่าบางคนจะเอาครึ่งโลเอา2โลเอาโลนึงอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ตัดแล้วก็แพ็คแล้วก็ส่ง ขี่รถไปส่ง เพื่อนๆทุกคนแถวๆรอบบ้านอย่างเงี้ยครับแถวๆหมู่บ้านใกล้ๆเคียง คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆหนาวไม่ไหวละ เอาเป็นว่าวันนี้ก็แค่นี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นนะครับวันนี้ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ กินคอสต้นใหญ่มาก แล้วก็ เรดโอ๊กโอเคครับสวัสดีครับ